ไม่ใช่เบอร์หลาย
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินส้มยามเที่ยงเด้อ
เอาบริษัทเป็นนัวนะกูอ่ะ
ส้มมักข้อมัก
ใส่เบอร์หลายนะ
มักยุ่มพี่น้องมามา
เชฟเซ่
แซ่บ
คือเอาก็ใส่ได้เนี่ย
มักข้อดกขนาดพี่น้องมามา
แซ่บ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 
แซ่บ
อืม
แซ่บคือเก่า แต่ว่าเป็นนัวนี่แม่มันเบิดเด้อบ่นี่
บริษัทหลาย
มองบ่ได้ใส่หลาย
มามาพี่น้องมามากินนำกัน แซ่บแซ่บ
ตัวคนเคยกินกูมือตัวบ่ได้นะ
แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องจุดจวด
โถ่เอ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินนำกันเด้อ
เอาไปตัวจ้างมาเด็กหน่อยเนาะ
ความว่า
พอดีเราก็ใช้
เตรียมข้อเขาเบิ้ลน้ำมาข้อเนี่ยเนาะ
แซ่บน้ำตาล
น้ำตาลมันยังเป็นหมู
ข้างใส่น่ะ รสดีกะปิ
อืม
ปลาแดก
จะพอจังแซ่บ
รสดีแบบนี้
จะพอจังแซ่บ
มันนวดดีนะมันเลยนัว
มาข้อเจียวหวานพี่น้อง
รสดี
มันมันอะไรนะ
แซ่บขนาดเลย
นะกับปันไดแล้วเนาะ
มันนัวน้ำกะปิ
แจ่วกับปีพี่น้องเลย
ไม่นัวก็มาถึงบ่วง
บอกสูตรอีก
มาพี่น้องมา
จะพอจังแซ่บ
ใส่หม้อได้ไหม
เป็นเนาะเขาเขายังสิเห็ดอะไร
แซ่บแซ่บอย่าบอกไป
ข้อกระดกขนาดเนาะ ยังบ่ได้อึดได้อยู่ต้นก็ยังหลายกว่านี้ได้เนี่ย
น่ะยังคักเนาะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดูนี่ พี่น้องพามา
ไปมา ไปมาส่งที่ตัวส่งหัวโค้งเนี่ย
เก็บปุ๋ยไปเบิ่งเลย
อืม
นี่ก็สาวนางเนาะหน้าขาวขาว
เย่นะไปเบิ่งเลย
อืมครับ สดมันน่าจริงอ่ะ
สดให้พี่น้องเบิ่งเลย
อืม
โอ้โหจะมาอร่อยแท้
มาสวัสดีพี่น้องมื้อนี้โซ เจียวหวานนะ
บ่แซ่บ เอายังไม่สุกผักเลยเนาะ
มามาพี่น้อง
น่ะบ่วงเหรอเจ๊
ทั้ง
นี่ กินแบบคนป่าพี่น้อง
มาเด้อ
เสียงยัง
กินแบบคนป่า
อย่าถิ่มลงเด้อพี่น้อง อยู่ต้นกระโดกดก
มันหมดสุกเนาะ
อ่าแต่มาคอเป็นแซงอะพี่น้อง
อืม มันเริ่มเหิมเลย อืม
มันยังเสน่ห์
โอ้นปาดเถอะ
มันจะสิกินใบเลย
ผักแล้ว
กินแบบแปลกๆเลยพี่น้องนะสดโลด
เดี๋ยวว่าสดเอาไปจับ
มีทุกบ่ค้าอีกจักอาทิตย์เนาะ